ถ้าบุคคลประกอบไปด้วยคุณธรรมดังที่กล่าวมาแล้วอย่างครบถ้วน ก็จะมีการเห็นธรรมะนั้นโดยประจักษ์เหมือนกับบุคคลที่มาถึงตีนเขาแล้ว หรือได้ปีนภูเขานั้นขึ้นไปตั้งครึ่งตั้งค่อนแล้ว ยังอีกไม่กี่มากน้อยก็จะถึงยอด ตลอดเวลาที่เดินขึ้นไปบนภูเขานั้น เรียกว่าเป็นการเห็นธรรมะโดยประจักษ์ทั้งนั้น เพราะว่าก่อนหน้านี้ยังไม่เคยเห็นอย่างแจ่มแจ้งชัดเจนอย่างนี้เลย เดี๋ยวนี้เรา กำลังอยากกำลังย่างเหยียบขึ้นไปตามลำดับตามลำดับ เราก็เห็นสิ่งเหล่านั้นโดยประจักษ์ทุกก้าวเท้าที่ย่างขึ้นไป เหมือนกับบุคคลที่ขึ้นสู่ภูเขาแห่งธรรมะ หรือภูเขาแห่งมรรคผลนิพพาน หรือภูเขาแห่ง อะไรก็ตามตามแต่จะเรียก ก็ย่อมจะเห็นธรรมะนั้นโดยประจักษ์ทุกขั้นทุกระดับที่ก้าวขึ้นไปโดยในนี้ นี่ก็เป็นเครื่องวัดเป็นเครื่องทดสอบว่าเราในปัจจุบันนี้เวลานี้เดือนนี้ปีนี้ก็ตาม ได้เห็นธรรมะโดยประจักษ์ เหมือนกับที่เราปีนขึ้นภูเขาแล้ว เห็นภูเขาอยู่โดยประจักษ์ทุกก้าวเท้าหรือหาไม่ หรือจะเป็นแต่เพียงผู้เห็นอยู่ไกลๆไกลลิบเหมือนกับเรามองดูเกาะ หรือภูเขาที่อยู่ไกลแสนไกลในทะเลในมหาสมุทร บางทีก็เลือนไปกับขอบฟ้าหาเห็นเป็นภูเขาไม่ ถ้าเราจะไปรู้เรื่องภูเขานั้นได้อย่างไร และมันจะเหมือนกับภูเขาที่เรากำลัง ย่างเหยียบขึ้นไปทุกก้าวทุกก้าวนั้นได้อย่างไร นี่แหละคือการก้าวหน้าในทางธรรมะของเรา ที่เป็นอยู่ประจำวันนั้น มันมีความเห็นโดยประจักษ์ดังที่กล่าวมานี้หรือไม่ หรือเราจะต้องผัดไว้ อย่างหลับหูหลับตาว่ามันได้แน่ แต่ยิ่งตายแล้วมันยิ่งได้แน่ ยิ่งไปชาติข้างหน้าโน่นแล้วก็ยิ่งได้แน่แน่ อย่างนี้ก็ลองคิดดูลองเปรียบเทียบกันดูว่า มันเป็นการเห็นธรรมะโดยประจักษ์หรือไม่ บางคนก็มีความเชื่อ ในคำกล่าวที่ว่า ทำเอาไว้ทำเขาไว้ ก็แล้วกันมันต้องได้แน่มันไม่ไปไหนเสีย อย่างนี้เรียกว่าทำตามตามเขา ไปโดยจะไม่รู้ว่าทำอะไร จะเป็นการเห็นธรรมะโดยประจักษ์ได้อย่างไร เพราะว่าแม้แต่ตัวเองก็ไม่ได้มีความเชื่อในตัวเอง ไปเชื่อตามบุคคลที่เขาว่ากัน และบุคคลที่ว่านั่นก็ไม่ได้เห็นเอง ว่าตามตามบุคคลอื่นที่ว่าตามตามกันมาเป็นชั้นๆเป็นทอดทอด หาได้มีใครเคยเห็นธรรมะโดยประจักษ์ไม่ และจะน่าสงสาร น่าสมเพชเวทนาสัตว์เท่าไร ในการที่เรามาพูดว่า ถึงธรรมะเห็นธรรมะ แต่แล้วก็มาเห็นหรือถึงโดยลักษณะอาการอย่างนี้ สรุปความว่าการเห็นธรรมะโดยประจักษ์นั้นมีแล้วแก่เราหรือยัง ถ้ายังไม่มีก็รีบทำให้มีเสียโดยลักษณะอาการดังที่กล่าวมาแล้วนั่นเอง ทีนี้เราก็พิจารณาดูกันต่อไป ถึงสภาพแห่งความเป็นสาวก ความเป็นสาวกนี่เขาหมายถึงว่าเป็นผู้ที่มอบความเชื่อความคิดความนึก หรือกระทั่งมอบชีวิตจิตใจ ทั้งหมดทั้งสิ้นให้แก่ศาสนาให้แก่พระศาสดาหรือให้แก่ธรรมะ หรือให้แก่อุดมคติที่ตนนับถือบูชาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตาม ถ้าเป็นผู้ที่ มอบสิ่งที่ตนมีแก่สิ่งเหล่านั้นแล้วก็เรียกว่ามีสาวกภาพ คือความยอมตนเป็นสาวก ในพุทธศาสนาเหล่านี้ ได้แบ่งสาวกไว้เป็นสองหรือเป็นสี่แล้วแต่เราจะแบ่ง ถ้าแบ่งเป็นสองก็หมายความว่าเป็นสาวกที่เป็นฆราวาสก็มี สาวกที่เป็นบรรพชิตก็มี สาวกที่เป็นฆราวาสนั้นถ้าแบ่งออกไปเป็นอุบาสกเป็นอุบาสิกามันก็ได้สองอีกเหมือนกัน สาวกที่เป็นบรรพชิตนั้นถ้าแบ่งเป็นภิกษุภิกษุณีมันก็ได้สองอีกเหมือนกัน ก็เลยเป็นสาวกสี่หรือบริษัทสี่ขึ้นมา แต่การที่แบ่งเป็นสองหรือเป็นสี่นั่นไม่มีความหมายอะไร เพราะว่าความหมายแท้จริงนั้นมันอยู่ตรงที่ว่าเชื่อจริงหรือไม่ ทำจริงหรือไม่ เสียสละให้จริงๆหรือไม่ มอบหมายชีวิตจิตใจหรือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงให้จริงๆหรือไม่ นั่นต่างหาก การที่เขาแบ่งสาวกเป็นสองเป็นสี่นั่น ก็เพียงแต่จะเป็นเครื่องยืนยันว่าผู้หญิงก็ทำได้ผู้ชายก็ทำได้ อยู่ที่บ้านก็ทำได้อยู่ที่วัดก็ทำได้ อยู่ที่บ้านทำได้ยากสักหน่อย ก็ช้าสักหน่อยเท่านั้นเองไม่ใช่ทำไม่ได้ อยู่ที่วัดสะดวกสักหน่อยก็ทำได้เร็วหน่อยเท่านั้นเองแต่ก็ไม่ดีวิเศษไปกว่าที่อยู่ที่บ้านมากมายเกินไป นั่นอย่าได้ไปนึกถึงว่าอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่วัดเป็นหญิงหรือเป็นชายให้มากมายไปเลย จะต้องนึกถึงแต่ข้อที่ว่าเราจะทำอย่างไร จึงจะเป็นการ มอบให้ ซึ่งชีวิตจิตใจหรือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงแก่อุดมคติที่เรายึดถือและบูชา เช่นเรายึดถืออุดมคติของพระพุทธเจ้าซึ่งสอนไว้ว่าความดับทุกข์หรือการเข้าถึงธรรมะนั้นมีอยู่อย่างไรแล้ว เราจะต้องเสียสละจะต้องบูชาจะต้องมอบหมายชีวิตจิตใจหรืออะไรทั้งหมดทั้งสิ้น ให้แก่อุดมคตินั้น นั่นแหละจึงจะเรียกว่ามีสาวกภาพ หรือสภาพแห่งความเป็นสาวกอย่างสมบูรณ์ ทีนี้เราลองพิจารณาดูเถิดว่า คนบางพวกนั่น ปากบูชาพระพุทธธรรมพระสงฆ์แต่การกระทำที่แท้จริงนั้นเป็นไปในทางอื่น เขาอาจจะเอาพระพุทธไปขายเสียสักสิบห้าสตางค์ก็ได้ นี่หมายความว่าเขาอาจจะเห็นแก่เงินสิบห้าสตางค์แล้ว ประพฤติผิดพระธรรมคำสอน หรือบอกปฏิเสธพระพุทธเจ้า เป็นผู้ไม่นับถือพระพุทธเจ้าไปก็ได้ หรือถ้าใครจะมาจ้างว่าจะให้เงินสักพันหนึ่ง ขอแต่เพียงให้ปฏิเสธว่าไม่นับถือพระพุทธเจ้า เพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่ดีไปกว่าพระเยซูอย่างนี้เป็นต้น บางคนก็รับค่าจ้างนั่นทันที นี่เรียกว่าเขาไม่รู้จักทั้งพระเยซูไม่รู้จักทั้งพระพุทธเจ้า แต่รู้จักแต่เงินพันบาทนั่นเท่านั้น เขาก็เอาพระพุทธเจ้าไปขายเสียได้ ด้วยราคาเพียงเท่านั้น หรือว่าเพราะเขาเห็นแต่ความสนุกสนานอร่อยอร่อยเพลิดเพลินทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย ซึ่งเป็นเรื่องของอารมณ์ตามกิเลสตัณหาแล้ว เขาก็หันหลังให้แก่พระพุทธเจ้าได้ทันที นี่เรียกว่าไม่มีสภาพแห่งความเป็นสาวกเหลืออยู่ในบุคคลเหล่านั้นเลย บางคนก็เห็นแก่เงิน บางคนก็เห็นแก่ลูกแก่หลาน บางคนก็เห็นแก่ความสนุกสนานอร่อยอร่อยเพลิดเพลินแล้วก็ปฏิเสธพระธรรมบ้าง ปฏิเสธพระสงฆ์บ้าง หรือปฏิเสธทั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บ้างพร้อมกันไปหมดไม่มีอะไรเหลือ นี่เป็นเครื่องชำระสะสางปัญหาที่ว่า เรากำลังมีสภาพแห่งความเป็นสาวกอย่างถูกต้องหรือไม่ และเราจะต้องระมัดระวังให้มากว่าที่เราทำไปนี้ ทำตรงต่ออุดมคติจริงๆหรือไม่ ยกตัวอย่างเหมือนอย่างว่า เรามาทำมาฆบูชาหรือทำวิสาขบูชา นี่มันมาทำเพื่อประโยชน์อะไรกันแน่ เพื่อประโยชน์เป็นการมอบหมายทุกสิ่งแก่พระพุทธธรรมพระสงฆ์จริงๆหรือว่าถ้าไม่มาทำแล้วจะถูกเขานินทาว่าอุบาสกคนนั้นไม่มาทำมาฆบูชา หรือว่าถ้าไม่มาทำมาฆบูชาแล้วจะโง่ไปบางอย่างเพราะไม่ได้เห็นนั่นเห็นนี่ ที่นี่ที่ที่มาทำมาฆบูชาก็เพื่อมาดูอะไรเล่น หรือดูอะไรให้รู้เรื่องไปบ้าง ที่มากไปกว่านั้น พวกหนุ่มๆสาวๆมาทำมาฆบูชาเพื่อประโยชน์อย่างอื่นกันก็มีอยู่เป็นอันมาก อย่างนี้ไม่เรียกว่าเป็นการ มอบหมายให้ ซึ่งสอาสภาพแห่งความเป็นสาวกในสิ่งเหล่านั้นเลย เหล่านี้เป็นเครื่องพิสูจน์เป็นเครื่อง วัดให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าในบรรดาพวกเราทั้งหลายที่เรียกตัวเองว่าเป็นบริษัทสี่ในพระพุทธศาสนานั้นเป็นกันจริงหรือไม่ การเป็นสาวกหรือการเป็นพุทธบริษัทนี้ มันเป็นตามธรรมเนียมก็มี เช่นว่าพ่อแม่เป็นพุทธถือพุทธลูกเกิดมาก็เป็นพุทธแล้ว ไม่ต้องทำอะไร เป็นได้ก็เพียงคลอดออกมาจากบิดามารดาที่ถือพุทธนี่มันก็อย่างหนึ่ง แล้วต่อมาก็นำไปที่วัด หรือที่สมาคมจดทะเบียน ว่าเป็นบริษัทเป็นสมาชิก ของสมาคมนั้นสมาคมนี้วัดนั้นวัดนี้ หรือว่าทำพิธีเป็นพุทธมามกะอย่างนี้มันก็เป็นได้ แต่มันก็เป็นสาวกหรือบริษัท ตามชื่อตามทะเบียนอีกนั่นเอง